กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้มาแบบจวดจัดฟ้าวอย่างเร่งด่วนค่ะ พี่น้องค่ะ จะพาตุไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะคะ ในเลขสูตรชุดกำลังวันนะคะ ของซ้อเขียวจัดให้ไม่เคยพลาดไม่เคยหลุด แตกทุกงวดเลยนะคะ แตกบนแตกล่างแตกยังไงมายังไง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ พี่น้อง ดีเอ็นเอมีทุกอย่างให้เรารู้นะคะ พี่น้อง บ่ต้องย้านว่าเลขมันบ่เข้า เข้าตลอด ถ้าหมดทุกตัวในนี้นะคะ อย่าไปสรรหาตัวอื่นมาซื้อ ซื้อแค่ในนี้ เกินนี้ไม่ต้องซื้อ จนเว้าแบบนี้ล่ะ เพราะหยัง เพราะการันตีและมั่นใจ บางทีแตกทั้งบนทั้งล่าง แตกในแถวเดียวพี่น้อง อันนี้นะคะ มาบนมาล่าง บ่เชื่อไปเบิ่งกันพี่น้องนะคะ มันเรียงกันมา เรียงกันมา เรียงกันมาเลยนะคะ พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แตกแบบบ่ธรรมดาค่ะ สำหรับเลขชุดกำลังวันจาก 0 ถึง 9 นะคะ เลขตัวนี้นะคะ ไผมักหลักศูนย์เอาหลักศูนย์ ไผมักหลักหนึ่งเอาหลักหนึ่ง หลักสองเอาหลักสอง หลักสามเอาหลักสาม หลักสี่เอาหลักสี่ หลักห้าเอาหลักห้า ฮอดเก้าค่ะพี่น้อง แต่ละตัวมีแจ็คแค่ให้ มันจะมีให้แค่สี่ชุดเท่านั้น ตัวเลขแต่ละตัวมีให้แค่สี่คู่ค่ะพี่น้อง เกินนั้นไม่ต้องซื้อ ถ้าซื้อแล้วผิดพลาดไม่ต้องตามนะคะพี่น้อง แล้วซ้อเขียวก็ฝากไว้ในเลขสูตรเซียนสายลับ เลขสูตรสายลับนะคะ ตัวเลขแนวทางในเลขสูตรสายลับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง เข้าไปติดตาม เจาะโตให้เน้นๆเลยนะคะ ของซ้อเขียวนี่แหละ บ่ต้องว่าของผู้อื่นดอก ซ้อเขียวเฮ็ดสูตรให้ คำนวณออกมาให้เป็นที่เรียบร้อย บ่ต้องไปอิหยังมากมาย เกินนั่นก็บ่ต้องซื้อคือกันนะคะ ในเลขสูตรสายลับจะอยู่ในคลิปเดียวกันกับเลขสูตรรังผึ้ง ไปดูเลยนะคะ งวดนี้ซ้อเขียวลงจวดจัดคลิปเดียวสองม้วนสองอย่างเลยนะคะ คืนกำไรให้กับพี่น้อง FC ซ้อเขียวบ่มีหยังมากมาย มีแต่ตัวเลขแนวทาง ต่อไปซ้อเขียวจะหัดลงสูตรให้กับพี่น้องนะคะ ในตัวเลขแนวทางของหวยลาว ซ้อเขียวสิลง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  เพราะว่าซ้อเขียวได้สูตรมาหลายแล้ว กองเอเล่อยู่แล้วนี่นะพี่น้อง รอเข้ามาติดตาม เตรียมตัวกดเข้ามาติดตามได้เลย สูตรหวยลาวนี่แตกอึ้งๆอยู่แล้วเนี่ย ฮ้องปานอึ่งค่ะ ซ้อเขียวยังบ่ทันได้ใส่สมอง บ่ทันได้พิจารณาซื่อๆว่าจะลงช่องดีบ่ จะให้พี่น้องดีบ่ อันนี้มันอยู่ในตำรานะคะ ซ้อเขียวจะลงให้ แต่ว่าไปเฮ็ดเอาเองนะคะ ตัวเลขแนวทางถ้าบ่มีสูตรบ่มีหลักการมันสิลงบ่ได้นะคะ พี่น้อง มันต้องมีสูตรมา มีตำรามา สิลงมั่วๆบ่ได้เด้ ว่าคนเสียเงินเนาะ เพิ่นเสียเงินเฮาเว้าอย่างเดียว เฮาก็เสียความรู้สึกคือกันเด้ เพราะเฮาอยากให้เพิ่นถืกเนาะพี่น้อง ว่าเลขบ่เข้านี่มันเสียความรู้สึกเจ้าของช่องเลยเด้ เพราะอยากเซาเฮ็ดบ่ดีใจให้ เงินก็บ่ได้ เลขก็บ่ถืก เอ้ย มันบ่ได้มีกำลังใจเฮ็ดปานนั้นเด้พี่น้อง เซียนแต่ละเซียนเข้ามาถืกสู่เซียนไคแน่เว้ย หลังจาก ใส่ปังๆ ใส่เต็มๆ หนุนเอาคักๆ บ่แตกพอตัวนี่ โอ้ย ซ้อเขียวหน้าผากแก่นๆ ก็มีน้ำแล้ว พี่น้องลองเบิ่งซะแล้ว เมื่อย เมื่อยก็เมื่อยเว้าเนาะ เลขก็บ่เข้า เงินก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ ไผสิบ่เมื่อยบ่ล้าแม่นบ่ ว้าย ก็ยังอดยังทนสู้ไปค่ะพี่น้อง เอา สำหรับตัวเลขแนวทาง คลิปนี้ไปเบิ่งเลขชุดกำลังวัน เลขจะออกวันพฤหัส งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ค่ะพี่น้อง มีตัวใดจาก 0 ถึง 9 เกินนี้ไม่ต้องซื้อค่ะพี่น้อง ไปติดตามได้เลยจ้า กำลังวัน ซ้อเขียวจัดให้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะคะ ในหลัก 0 ถึงหลัก 9 นะคะ ชอบตัวไหนให้จัดตัวนั้นนะคะพี่น้อง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 ในเลขชุดกำลังวัน ซ้อเขียวจัดให้ค่ะพี่น้อง แต่ละตัวจะมีแค่สี่คู่นะคะ เน้นให้แค่สี่คู่เท่านั้นนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางซ้อเขียวจะไป ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางซ้อเขียวจะไปจัดให้ในตัวเน้นคือ ในโค้งสุดท้ายในชุดเลขสรุปทุกสำนักนะคะ ซ้อเขียวจะวงกลมให้นะคะ ว่ามักตัวใดเนาะ ตัวไหนมันจะมาแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง โอ้ย ขากล้องก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ ตลืดตลาด ค่ะพี่น้องคะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็มีจัดให้แค่เก้าตัวเนาะ ถ้าชอบตัวไหนจัดไปตัวนั้นนะคะ 0 ก็มีอยู่สี่คู่ 1 ก็มีอยู่สี่คู่นะคะ เอาสิเว้าให้ฟังบัดนี้ เช่น หลัก 0 จะมีอยู่ 02 04 05 07 นะคะ มักตัวใดจัดตัวนั้นเลย ถ้าเกินนี้บ่ต้องซื้อให้เสียดายเงินตัวพี่น้อง มันเปลืองตังค์ ไม่ต้องซื้อให้เปลืองตังค์นะคะพี่น้อง ส่วนเลข 1 นะคะ เลข 1 จับคู่ให้มี 11 14 15 16 นะคะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อ นี่แนะนำให้เป็นแนวทางซื่อๆ แต่ว่ามันมีมาแตกซุงวดค่ะพี่น้อง สำหรับเลข 2 ก็มี 20 24 25 29 นะคะพี่น้อง เกินนี้ไม่ต้องซื้อเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเลข 3 ก็มี 31 32 37 38 มีสี่คู่เท่านี้ค่ะพี่น้อง ส่วนเลข 4 40 41 46 47 ชอบตัวไหนให้จัดไปเลยนะคะ มีแค่สี่คู่ ห้ามซื้อเกินนี้ค่ะพี่น้อง เลข 5 50 51 55 58 เอา มีเท่านี้ก็ยังว่าพี่น้อง มีแค่สี่คู่ทุกตัวเลยนะคะ สำหรับเลข 6 60 62 63 69 68 นะคะ 60 62 63 68 เท่านี้ค่ะพี่น้อง ฟ้าวแคปหน้าจอ สำหรับตัวเลขชุดกำลังวันนี้ไม่เคยหลุดนะคะพี่น้อง เกินนี้ไม่ต้องซื้อนะคะ สำหรับเลข 7 บัดนี้ 7 ก็มี 72 73 74 76 มีสี่คู่เหมือนกันใช่ไหมคะ มักตัวใดจับฟาดใส่มันลงไปค่ะพี่น้อง อยู่ในนี่มีตัวใดแน่เลข 7 สมมุติ เบิ่งไปนำกันเบิดค่ะพี่น้อง มีบ่หลายดอก เกินในนี้ไม่ต้องซื้อก็ยังว่า ส่วนเลข 8 มี 81 82 85 87 แคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ส่วนเลข 9 มี 94 95 96 98 ไผว่า 9 มาแฮงก็นำดู 9 มีตัวใดแน่ ไผว่า 8 มาแฮงก็นำเบิ่งดู 8 มาตัวใด 7 มาแฮงก็นำ 7 มาตัวใด เท่านั้นหนึ่งพี่น้อง ไม่ได้มีอะไรให้ยุ่งยาก พิจารณาตัวเลขแนวทางให้ดีค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอให้เรียบร้อย อันนี้บอกกันโจ้งๆ เป้งๆ แบบไม่ต้องกลับให้เสียหัวนะ แต่ว่าถ้าอยากกลับก็กลับไปโลด มันก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสามารถมาได้หมดเลยทั้งบนทั้งล่าง อยู่ในนี้บ่เกินนี่นะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางอยู่ในนี้ มีเบิดสุคู่ เกินนี้บ่ต้องซื้อ ฟังไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง ห้ามให้เกินนี้นะคะพี่น้องคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ สำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขชุดกำลังวัน ไสละ DNA เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง DNA ซะก่อนเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว DNA ซ้อเขียวบ่ได้เอามา เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นแปะให้เนาะพี่น้อง บ่ เดี๋ยวซ้อเขียวจะไปพิจารณาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้วันที่ 16 พฤษภาก็ไว้พี่น้องพิจารณาค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคนค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ ซ้อเขียวอำลาพาจากเพียงแค่นี้ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ